ทางโรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีจัดกิจกรรมคอนเสิร์ต Bao x Bodin in Concert Presented by AssetWise กับคอนเสิร์ตวงดนตรีคาราบาวเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารบดินทรเดชา 50 ปีค่ะ โรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีแถลงข่าวการจัดงาน Bao x Bodin in Concert Presented by AssetWise มีดร.สมพร สังวาระผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีอดีตรองผู้อำนวยการนายสมบูรณ์ บุษยสิริประธานชมรมครูเก่านายสมนึกสิริจรัสวงศ์นายกสมาคมนักเรียนเก่าและนายคันชิตตู้มณีจินดาอุปนายกสมาคมนักเรียนเก่าและประธานจัดงานร่วมกันแถลงข่าว ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ผู้เข้าร่วมงานจะได้เพลิดเพลินกับเพลงดังในตำนานของวงคาราบาวมากมายพร้อมอาหารอร่อยๆที่จะเสิร์ฟระหว่างชมคอนเสิร์ตและยังมีกิจกรรมร่วมประมูลกีตาร์พร้อมลายเซ็นของสมาชิกวงคาราบาวอีกด้วย
BaoxBodin in Concert
มาร่วมชมคอนเสิร์ตครั้งนี้เพื่อนำรายได้มาสมทบการก่อสร้างอาคาร 50 ปีนะครับ
ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้เวลา 11 นาฬิกานะครับ
โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงเลียบทางด่วนช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยระดมทุนกันมาเพื่อให้อาคารนี้สำเร็จ
จริงแล้วก็คือการพบปะกันไปสนุกกันครับ
แล้วเจอกันนะครับ
BaoxBodin
in Concert
BaoxBodin
in Concert
BaoxBodin in Concert เจอกัน
สำหรับ BaoxBodin in Concert Presented by AssetWise จะจัดขึ้นที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงรามอินทราในวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาจำหน่ายบัตรนะคะราคาโต๊ะถ้าเป็นโต๊ะ VIP อยู่ที่ 30,000 บาทต่อ 6 ท่านโต๊ะทั่วไปราคา 15,000 บาทต่อ 6 ท่านบัตร 1 ที่นั่งราคาใบละ 2,500 บาทหากสนใจนะคะสามารถจองและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 704 6089 หรือ 081 429 7871 หรือที่ LINE ID @บดินค่ะ
ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันของบดินทรเดชาก็น่าจะไปร่วมงานนี้กันอย่างคึกคักคับคั่งเลยทีเดียวนะครับ